มันมองมาทางเราเฮ้ย เฮ้ย ไอ้มิกลุบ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 มันกัน
เฮ้ย
ไป
พี่ FC ไล่นะ วิ่ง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  มันไล่นะพี่ FC วิ่ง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  ไปลุกลุกลุก มันวิ่งถือมีดมาไล่นะ
อย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ย ไม่คู่มันนี่
อย่าเข้ามานะเว้ย สวัสดีครับพี่ FC นี่นะครับผมกับเพื่อนไอ้นะก็ พากันออกมาข้างนอกนะเนื่องจากว่าโดน ใครไม่รู้นะพี่ FC ที่เขาอยู่ในป่าผมกับเพื่อนไอ้เนี่ยไปเดินตามเขาแล้วก็ไปดูเขานะเขาทำอะไร พวกผมเนี่ยก็ไม่ทราบนะเขาก็จู่ๆก็ วิ่งออกมาไล่พวกผมกับเพื่อนไอ้นะพี่ FC นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงเนี่ยตอนเนี้ยผมกับเพื่อนไอ้เนี่ยจะเข้าไป
ใช่ครับ
ดู อาการอีกนะเพราะว่ามีเด็กคนนึงนะเหมือนจะถูกจับไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะจะไปช่วยนะถ้าเป็น อะไรที่ไม่ดีเกิดร้ายๆกับน้องนะจะเข้าไปช่วยนะผมกับเพื่อนไอ้นะครับ
ใช่
โอเคครับ
เดี๋ยวเราเนี่ยต้องเข้าไปกันก่อนนะท่านผู้ชมนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็โดนไล่ออกมานะไอคนที่ไล่เราเนี่ยมันก็เดินเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะเดินแอบย่องตามเขาไปดูอีกทีนะว่าพวกเขาเนี่ยจะทำอะไรกับเด็กกันแน่นะโอเคครับเดี๋ยว
ใช่
เราทั้งคู่เนี่ยก็จะเข้าไปดูกันก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะ ไป เราเดินเข้าไปแล้ว
โอเคครับพี่ FC ตอนนี้ผมกับเพื่อนไอเนี่ยก็กำลังจะเดินเข้าไปเลยนะ
เขาเนี่ยยืน มองเราไม่หยุดนะ
จามจุรีตกนะ ตกใจปัด
ลูกคนผลไม้ตกเนี่ยนะทุกคน
เมื่อกี้เมื่อสักครู่นะผมกับเพื่อนไอเนี่ย ได้ไปออกสำรวจหาเห็ดแล้วก็เจอคนนะ เดินเพ่นพ่านในป่าก็ได้ตามเขามา ก็ได้พบว่าเขา ทำอะไรก็ไม่รู้นะ ผมกับเพื่อนไอ้เนี่ยก็ไป ยืน ไปแอบดูนะเหมือนเขาจะเห็นนะเขาก็ไม่พอใจหรือว่าอะไรก็ไม่ทราบนะ เขาเนี่ยก็วิ่งไล่ผมกับเพื่อนไอออกมาเลยนะ แต่เขาเนี่ยได้จับเด็กไว้คนหนึ่งนะไม่รู้ว่า จะเป็นอันตรายจะทำอันตรายกับน้องหรือว่าอะไรหรือเปล่า ผมกับเพื่อนไอจึงต้องเข้ามาอีกรอบนึงนะพี่ FC นี่นะ ก็เป็นบ้านร้างบ้านเดิมที่มีประวัติร้ายๆทั้งร้ายทั้งดีนะพี่ FC แต่ว่าร้ายเยอะกว่านะ นี่ครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะ เขาจับน้อง เหมือนจะไม่ ยอมปล่อยน้องนะ ไอ้เพื่อน เขาอยู่เหมือนเดิมเลยนะ
ใช่ใช่ เราจะดูกันก่อนนะว่าเขาจะทำอะไรกับเด็กกันแน่นะ
เฮ้ยเขาลุกขึ้นแล้วนะ เห็นไหมเขาทำอะไรอะ
มันเขียนหรือทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะ
เขาสะกดอะไรเปล่าวะ หมอผีชุกชุมเลยนะที่นี่นะพี่ FC
ดูสิ
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งดูก่อนนะ ถ้ามีเกิดอันตรายกับ น้องเนี่ยผมกับเพื่อนไอจะเข้าไปช่วยเลยนะ
นี่ ทำอะไรได้กัน
เฮ้ย มันจับตัวเด็กลุกขึ้นแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เพื่อน
เฮ้ย
เอาไงดีวะ เฮ้ย เอาไงดีวะ
เหมือนมันลงของนะ เฮ้ย เป็นไรวะ เฮ้ยทำอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนึกสู้เลยเพื่อนนึก
เฮ้ย เหมือนมันปลุก ไอคนนี้นะเห็นหมอผีนะ เฮ้ยอย่าเข้ามาเลย
ฆ่ามัน
เฮ้ย ออกไป ออกไป
ฆ่ามันฆ่ามัน
ระวังเพื่อนระวัง
มึงอย่าเข้ามานะ มึงออกไปเลย ออกไป
อย่ามานะเว้ย
ออกไป
เอาเลยเว้ย
มึงจะสู้สองคนเหรอฮะมึงคนเดียวเลยเว้ย ออกไป
ฆ่ามันซะ
ออกไป
ไป
ไป ไป ออกไปเลย ไป มาทางไหนกลับทางนั้นเลยนะ ไป
แทงมันซะฆ่ามัน
ไป ไป
มันแปลกๆจากเดิมนะไอ้คนนี้นะคุณผู้ชมนะ
ไป มึงอย่าไปเชื่อฟังอาจารย์มึงเลย ไป ไป
ฆ่ามัน
ไป มึงเข้ามากูฟันนะเว้ย ไปเลย ไป อย่าไปเชื่อฟังอาจารย์มึง ไป
ฆ่ามันมันคือของไม่ดีฆ่ามัน
ไป ไป
มันคอยฟังตลอดนะแต่เหมือน มันจะไม่สั่งคำสั่งนะท่านผู้ชมนะ
ไป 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 อย่าไปฟังอาจารย์มึง
เข้าเลยฆ่ามัน
ตอนนี้ยังไม่เป็นไรนะเว้ย
เฮ้ยมันเป็นไรอะ
ไม่รู้ว่า มันของมัน ออกตัวแล้วมั้ง
ของเขาตัวเองเปล่า
มันเป็นไรวะ ของมันน่าจะไม่ดีแล้ว
ลูกน้องจบแล้ว
เฮ้ยอย่าเข้ามาด้วย
เดี๋ยว ไปจัดการมันดีกว่าไปไอ้
เสร็จแล้ว
ดูนี่
เป็นไรไม่รู้นะ
แล้วมันโดนจับตัวมาทำของวะ แต่เมื่อกี้มันดูแปลกๆจากเดิมนะตอนแรกเนี่ยมันจะวิ่งฟันเราอย่างเดียวแต่พอรอบนี้นะ มันจะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เรานะ เฮ้ย
อย่าไปโดนตัวมัน เพื่อสิ่งไม่ดีพวกเนี้ย
เอ๊ะมันลุก
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา วิ่งหนีไปเลยนะท่านผู้ชมนะ
นี่มันเป็นไรวะ
ดีก็ลุกขึ้นมาแล้วหัวร้อน จะไปช่วยเด็กก่อนเถอะ
เฮ้ยช่วยเด็กก่อนนะผมนี่งงเลยนะพี่ FC ไปช่วยเด็กก่อนนะพี่ FC ครับ
เฮ้ยเอ็งทำอะไรเด็กวะ
เฮ้ยเข้ามาด้วยกูทำกันเสร็จแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
มัน
เฮ้ย
บอกว่าพิธีมันบอกมันทำอะไรก็เสร็จไม่รู้นะ
เฮ้ย
มึงปล่อยเด็กมาเลยเว้ย
เฮ้ยกูจะหาเด็กที่ได้นานด้วยจะเข้ามาด้วย กูทำกันเสร็จแล้ว
มึงทำอะไรของมึง
มึงต้องรู้แล้ว มึงเข้ามากูเล่นมึงแน่
เฮ้ยมันทำอะไร ไป
เด็กคนนี้กูหานานมากเลยด้วย
ปล่อยเด็กมาเลยนะ
ปล่อยเด็กมา
มึงเข้ามาดิ
กูมีมีดนะเว้ยมึงทำอะไรมึง
ไอ้เนี่ยเหมือนมันกำอะไรอยู่นะท่านผู้ชมนะ
เข้ามาด้วย เอาไป
มึงอะปล่อยเด็กมา
กูเล่นมึงแน่
เฮ้ย เฮ้ยมันเฟี้ยงอะไรมาวะ เฮ้ยไอ้เพื่อน
ระวังระวังนั่น ไอ้มันหยิบอะไรขึ้นมานะ
อย่านะเว้ย
เอ็งทำอะไรเด็กวะเด็กคนนี้ไปเอามาจากไหน
เข้ามาดู เฮ้ยของดี อย่าเข้ามาด้วยก็จะทำได้โคตรนาน ทำกันเสร็จแล้วตาจะเข้ามา
มึงปล่อยเด็กมา เฮ้ย
อย่านะเว้ย
มึงทำบ้าอะไรของมึงฮะ
เฮ้ย
เพื่อนอยู่ตรงนี้รอมัน เดี๋ยวเราเข้าไปช่วยเด็ก
อย่าเข้ามาด้วย
ปล่อยเด็กเลยนะ
มึงอยากตายอย่าเข้ามา
ปล่อยเด็กมา
ปล่อยเด็กไป เด็กไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย มันคว้างอะไรใส่ผมไม่รู้นะ มันจะเป็นมนต์อะไรของมันหรือเปล่า
ปล่อยเด็กไปได้
มันท่องคาถาอะไรนะ
เข้ามากูทำมึงแน่ มึงจะคืออะไรจะไปหรือไม่อย่าเข้ามา
มันพูดบ้าอะไรของมันไม่รู้นะ
อย่าเว้ย
เฮ้ย
กูหักคอตายนะ
ปล่อยเด็กมา
อย่าเข้ามาด้วย
ตอนนั้น
ทำอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนไอเข้าไปฟาร์มมันแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าเลย
หนูออกมาไปออกมาออกมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเลย
วิ่งมันวิ่งมันวิ่งมาแล้ว
มันวิ่งหนีไปแล้วนะพี่ FC
ดูเด็กก่อนดูเด็กก่อนเพื่อน
เฮ้ย หนูเป็นไรป่ะ
เฮ้ยดูมือด้วย แกะ
แกะเชือกให้มัน ไปหนูเป็นไรป่ะ ฮะ โอ้
น้องน่าจะยังปลอด
ไม่เป็นไรนะ โอเคโอเคไม่เป็นไร ไป
เดี๋ยว
เพื่อน
มิกเพราะว่าเนี่ยพาเด็กคนเนี้ยไปอยู่บ้านพวกเราก่อนนะ
ใช่จะพาน้องเขาไป
เดี๋ยวเรา พอ
อยู่บ้านก่อนนะ
ใช่ เดี๋ยวไปดูน้องแล้วก็ คอยประกาศตามหาญาติของเด็กอีกทีนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ใช่
เราจะพาน้องเนี่ยไปบ้าน เพื่อนมิกก่อนนะท่านผู้ชมนะ ไปเดี๋ยวเราเดินออกไปเลย
ไปพี่เสียบเดี๋ยวจะพาน้องเนี่ยไปอยู่กับผมนะนี่นะครับ
ไป
ไป เดินมาดีๆนะ นี่นะ น้องเขา ไปออกมากัน ทางนี้ทางนี้
วันนี้นะเราก็ช่วยเด็กไว้ได้สำเร็จนะท่านผู้ชมนะ
ใช่
เดี๋ยวเรานะต้องเดินทางกลับอีกนะ เดี๋ยวจะพาน้องเนี่ยกลับไปกับเราด้วยนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับคลิปสำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับโอเคครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน
เดี๋ยว ผมเนี่ยจะพาน้องไปอยู่บ้านนะพี่ FC
ไว้เจอกันอีกทีนะ
นี่นะครับ ไปหนูเดินลงมาดีๆนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากช่องของ
มันทำอะไรน้องไว้ มันทำอะไรหนูมั่งอ่ะฮะ เขาไม่ตอบเลยนะพี่ FC
ท่านผู้ชม
โอเคเดี๋ยวยังไงเนี่ย ตอนนี้ผมก็ กับเพื่อนไอซ์จะกลับ บ้านก่อนนะจะพาน้องไป อยู่บ้านผมชั่วคราวนะแล้วก็จะ พาน้องเนี่ยมาตามหาญาติๆเรื่อยๆนะพี่ FC ครับ นี่นะ เดี๋ยวจะพาน้องตามหาญาติ เรื่อยๆจนกว่าจะพบนะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ